เครื่องบินขับไล่ฝึกสมรรถนะสูงKAI T-50TH Golden Eagle ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการพัฒนาขีดความสามารถด้านการบินรบสมัยใหม่ และยังเป็นการแสดงถึงการเลือกใช้เทคโนโลยีการบินร่วมสมัยที่ผสมผสานความสามารถทั้งการฝึก การรบและการใช้งานที่หลากหลาย ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเครื่องบินลำนี้ในเชิงลึก ตั้งแต่จุดกำเนิดประวัติการพัฒนาคุณสมบัติทางเทคนิคศักยภาพในการรบบทบาทในกองทัพไทยตลอดจนความสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่แฝงอยู่เบื้องหลังการจัดหามาประจำการ ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปที่การกำเนิดของโครงการ T-50 Golden Eagle ที่เริ่มต้นในประเทศเกาหลีใต้โดยความร่วมมือระหว่างบริษัท Korea Aerospace Industry หรือKAIและบริษัทผู้ผลิตอากาศยานยักษ์ใหญ่จากสหรัฐอเมริกาอย่าง Lockheed Martin จุดประสงค์หลักคือการสร้างเครื่องบินฝึกขับไล่ความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ ที่สามารถใช้เป็นเครื่องฝึกนักบินก่อนประจำการกับเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงรุ่นต่างๆ เช่น F-16 F-15 หรือแม้แต่ F-35 ในอนาคต T-50 Golden Eagle มีการบินทดสอบครั้งแรกในปี 2002 และเริ่มเข้าประจำการในกองทัพอากาศสาธารณรัฐเกาหลีไม่นานหลังจากนั้น โครงการนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมการบินเกาหลีใต้ เพราะสามารถพัฒนาเครื่องบินเจ็ตความเร็วเหนือเสียงด้วยตัวเอง และต่อมาได้แตกลายพัฒนาไปสู่รุ่นย่อยต่างๆ เช่น TA-50 เครื่องบินฝึกติดอาวุธ และ FA-50 เครื่องบินโจมตีเบา เมื่อมองมาที่ประเทศไทยกองทัพอากาศไทยเองก็มีความจำเป็นในการปรับปรุงฝูงบินฝึกขับไล่ เพราะเครื่องบินรุ่นเก่าเช่น L39ZA R ที่ใช้งานมาตั้งแต่ทศวรรษ 1990 เริ่มมีอายุการใช้งานมากขึ้นไม่สามารถตอบสนองผ่านกิจการฝึกนักบินขับไล่ยุคใหม่ได้เต็มที่ ดังนั้นจึงมีการพิจารณาจัดหาเครื่องบินฝึกสมรรถนะสูงรุ่นใหม่ และสุดท้ายตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากที่สุดก็คือ T-50 Golden Eagle ประเทศไทยได้ลงนามสัญญาจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้ในปี 2015 โดยเลือกใช้รุ่นที่เรียกว่า T-50TH ซึ่งเป็นรุ่นที่ปรับแต่งตามความต้องการของกองทัพอากาศไทยโดยเฉพาะ ชุดแรกจำนวน 4 เครื่องถูกส่งมอบในปี 2018 และหลังจากนั้นก็มีการจัดหาเพิ่มเติมจนถึงปัจจุบันรวมมากกว่า 12 เครื่อง เมื่อพูดถึงรูปลักษณ์ T-50TH Golden Eagle มีดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบิน F-16 Fighting Falcon เนื่องจากโครงการนี้พัฒนาโดยมี Lockheed Martin เป็นที่ปรึกษาหลักตัวเครื่องมีขนาดเล็กกว่า F-16 แต่ยังคงความคล่องตัวสูงโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ออกแบบเพื่อให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดประมาณแมท 1.5 หรือราว 1,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง T-50TH ใช้เครื่องยนต์ General Electric FC04GE102 ที่มีกำลังขับสูงสุดกว่า 17,700 ปอนด์ทำให้สามารถทะยานขึ้นและเร่งความเร็วได้รวดเร็ว การออกแบบระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly-by-wire ซึ่งใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์แทนการเชื่อมโยงกลไกแบบเก่า จึงมีความแม่นยำและตอบสนองไวเหมาะสำหรับการฝึกนักบินที่เตรียมขึ้นประจำการกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ล้วนใช้เทคโนโลยีคล้ายกัน ในห้องนักบินของ T-50TH ติดตั้งจอแสดงผลแบบ Multi-Function Display MFD หลายจอและมี Head-Up Display ที่ช่วยให้นักบินมองเห็นข้อมูลการบินที่สำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้า ระบบเอวิโอนิกทั้งหมดพัฒนามาเพื่อให้ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบจริงที่สุด นั่นหมายความว่านักบินฝึกจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่แทบไม่ต่างจากการขึ้นบินด้วยเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง สิ่งที่ทำให้ T-50TH แตกต่างจากเครื่องบินฝึกทั่วไปคือความสามารถในการติดตั้งอาวุธได้จริง แม้จะเป็นรุ่นฝึกแต่ก็สามารถติดตั้งปืนกลอากาศขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM-9 Sidewinder รวมถึงระเบิดนำวิถีทำให้สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินรบเบาได้ในบางสถานการณ์ กองทัพอากาศไทยเองก็มองว่าการมีเครื่องบินฝึกรุ่นนี้ นอกจากจะใช้ฝึกนักบินแล้วยังสามารถใช้ปฏิบัติภารกิจรองเช่นการลาดตระเวนการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดหรือแม้แต่ป้องกันน่านฟ้าในภาวะฉุกเฉิน บทบาทของ T-50TH ในกองทัพอากาศไทยถือว่าสำคัญอย่างมาก เพราะปัจจุบันระบบการฝึกนักบินรบได้ถูกพัฒนาเป็นลำดับขั้น เริ่มตั้งแต่การฝึกขั้นต้นด้วยเครื่องบินใบพัด PC-9 และ Pilatus PC-21 จากนั้นจึงเข้าสู่การฝึกขั้นสูงด้วย T-50TH ก่อนจะไปประจำการกับเครื่องบินรบจริง เช่น F-16AM BM หรือ JAS-39 Gripen ทำให้เส้นทางการฝึกของนักบินมีความต่อเนื่องและมีมาตรฐานเทียบเท่านานาชาติ นอกจากนี้การที่ไทยเลือกใช้ T-50TH ยังมีนัยสำคัญด้านความร่วมมือระหว่างประเทศ เพราะเกาหลีใต้ถือเป็นพันธมิตรด้านเทคโนโลยีการทหารที่กำลังเติบโต และการซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ยังเปิดทางให้เกิดความร่วมมือด้านอื่นๆ เช่นการบำรุงรักษา การฝึกอบรม และอาจนำไปสู่ความร่วมมือทางอุตสาหกรรมการบินในอนาคต ในเชิงยุทธศาสตร์การมีเครื่องบินฝึกสมรรถนะสูงที่สามารถติดอาวุธได้จริงอย่าง T-50TH ยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กองทัพอากาศไทย เพราะหากเกิดสถานการณ์ตึงเครียด เครื่องบินเหล่านี้สามารถปรับบทบาทเป็นเครื่องบินรบเบาเสริมกำลังให้กับฝูงบินหลักได้ในทันที นี่คือสิ่งที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ อิรัก หรือแม้แต่ประเทศในยุโรปบางประเทศที่กำลังพิจารณาจัดหา สำหรับการใช้งานจริงในประเทศไทย T-50TH ถูกนำมาประจำการที่กองบิน 4 ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์และถูกใช้ในหลักสูตรการฝึกนักบินขับไล่ขั้นสูงของกองทัพอากาศไทยอย่างต่อเนื่อง เครื่องบินเหล่านี้ยังถูกนำมาร่วมแสดงในงานวันกองทัพอากาศ และการสาธิตสมรรถนะทางการบินอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนและนักข่าวจำนวนมาก เพราะถือเป็นเครื่องบินที่มีรูปลักษณ์ทันสมัยและประสิทธิภาพสูง หากมองในภาพรวมไก่ T-50TH Golden Eagle จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินฝึกธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับกองทัพอากาศไทยสู่มาตรฐานสากล ทั้งในด้านการฝึกนักบินการปฏิบัติการทางทหารและความร่วมมือระหว่างประเทศอีกทั้งยังเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยสร้างความมั่นใจว่าประเทศไทยจะมีบุคลากรทางการบินที่พร้อมรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงในอนาคต และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับไก่ T-50TH Golden Eagle เครื่องบินฝึกสมรรถนะสูงที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้ เพื่อสร้างนักบินรบแห่งอนาคตและยังเป็นเครื่องบินที่พร้อมเปลี่ยนบทบาทเป็นกำลังรบเบาเมื่อต้องการ